A Love to Kill เวอร์ชั่นเกาหลี เรื่องย่อ คังบกกูเติบโตจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขามีบุคลิกเงียบขรึมดุดัน หาเลี้ยงตัวเองด้วยการเป็นนักมวยข้างถนน บนสังเวียนผ้าใบ บกกูมีฉายาว่าเควัน เขาผ่านการต่อสู้มาอย่างโชกโชน แต่ไม่มีใครเคยรู้ว่าเขามีปมอดีต และความแค้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ เมื่อพี่ชายคนเดียวของเขา คังมิงกู ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เหตุเพราะเสียใจที่ถูกหญิงคนรักหักอก เหมือนฟ้าไม่เป็นใจ คังมิงกูรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ แต่เขาต้องตกอยู่ในสภาพคนพิการไปตลอดชีวิต บกกูเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เขาสัญญากับตัวเองไว้ว่า จะต้องแก้แค้นหญิงสาวที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดให้จงได้ ชาอึนซอก ดาราสาวชื่อดัง คือเป้าหมายการแก้แค้นของบกกู เขาเฝ้าติดตามชีวิตและความเคลื่อนไหวของเธอมาโดยตลอด และแล้ววันหนึ่ง โอกาสก็มาถึง บกกูได้รับการว่าจ้าง ให้มารับหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับอึนซอก แผนการทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปอย่างไร้อุปสรรค ชีวิตของอึนซอกถูกตีกรอบด้วยเกมการล้างแค้น แต่ทว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเกมนี้ กลับกลายเป็นตัวของบกกูนั่นเอง ความใกล้ชิดคือบ่อเกิดแห่งความรัก บกกูเริ่มเห็นความดีงามในตัวของอึนซอกเพิ่มขึ้นทีละน้อย จนจับความรู้สึกของตัวเองได้ว่า เขาหลงรักอึนซอกอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เธอคือผู้หญิงที่เขาค้นหามาตลอดทั้งชีวิต นอกเหนือจากความแค้นแล้ว ฮันดาจอง เพื่อนสาวจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ซึ่งเคยช่วยชีวิตบกกู คืออุปสรรคสำคัญในความรักระหว่างเขากับอึนซอก เพราะบกกูเคยให้สัญญากับดาจองไว้ว่า เขาจะมอบความรักให้กับเธอคนเดียวไปจนวันตาย ด้านหนุ่มหล่อทายาทนักธุรกิจพันล้าน คิมจุนซอง ที่ตกเป็นข่าวว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับอึนซอก ประกาศมั่นกับเธออย่างสายฟ้าแลบ โดยไม่ให้อึนซอกได้ตั้งตัว ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้สึกรักเธอแม้แต่น้อย แต่ที่ทำไปเพื่อรักษาหน้าตาของวงตระกูล และกลบข่าวลือที่ว่าเขาเป็นเกย์ เมื่อชีวิต ก้าวเดินมาจนถึงทางสามแพร่ง บกกูจำต้องเลือกระหว่าง ความรักที่ค้นหามาตลอดทั้งชีวิต กับความแค้นที่ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจ หรือก้มหน้ายอมรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น